สวัสดีครับผมนะครับพบกับอาจารย์พิรชัดนะครับในช่วงนี้นะครับ มาพูดความคืบหน้านะครับ ในการ เบิกพยานฝ่ายโจทก์ในวันนี้นะครับซึ่งอย่างที่ทราบนะครับ ไม่เป็นไปตามปกติก็คือนะครับ4 โมงแล้วนะครับทีมทนายและลุงพลยังไม่ออกมา คาดว่านะครับน่าจะเป็นไปตามเหมือนวันที่6นะครับก็คือมีการสืบไม่เสร็จ นะครับก็ตามสืบนะครับจนจะสมบูรณ์นะครับผมนะครับแสดงวันนี้มีการต่อไปอีกนะครับ อาจจะ2 ทุ่มถึง3 ทุ่มขณะที่ มีคลิปของ นะครับหลังบ้านของทีมทนายลุงพลนะครับได้มาพูดไว้เนี่ยตอนนั้นยังไม่ถึง2 ทุ่มนะครับซึ่งตอนนี้3 ทุ่มแล้วนะครับ ก็ไม่เห็นนะครับ ทีมทนายและก็ลุงพลออกมาเลยนะครับ ดังนั้นลองฟังตรงนี้ก่อนนะครับว่านะครับ เป็นอย่างไรนะ
ก็แจ้งได้แค่นี้เนาะเพราะว่า ทนายก็เพิ่งโทรมาแจ้งว่า วันนี้น่าจะดึกนะแต่จะดึกแค่ไหนนั้นก็ต้องรอดูอีกทีนึงนะคะพรุ่งนี้บอกว่ามีต่อแน่นอนนะคะสำหรับการสืบในครั้งนี้นะคะในนัดนี้3
ทนายเพิ่งโทรมาว่าจะดึก พรุ่งนี้มีต่อ
วันไม่พอต้องต่อพรุ่งนี้อีก1 วันนะคะก็
3 วันไม่พอนะครับ
น่าจะสิ้นสุดมั้งอันนี้คาดเดานะคะน่าจะสิ้นสุดของการสืบพยานฝั่งโจทก์นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะคะสู้ๆนะคะ FC สู้ๆต่อไปนะคะ
ก็ขอบคุณมากนะครับชัดเจนนะครับผมนะครับสรุปอีกทีก็คือ นะครับหลังบ้านก็กระซิบว่านะครับ โอ้วันนี้เรียกว่าดึกเลยนะครับเหมือนวันที่6เลยนะครับ เหมือนจะบอกว่า3 วันนี้อาจจะไม่พอ น่าจะเลื่อนไปอีก1 วันนะครับเพื่อจะให้จบในกรอบการเบิกพยานในฝ่ายโจทก์ น่าจะให้จบในการเบิกพยานฝ่ายโจทก์แน่นอนนะครับในวันนี้ ถ้า3 วันนี้ไม่จบนะครับ ก็คงเลื่อนไปอีก1 วันนะครับเพื่อให้จบในการเบิกพยานฝ่ายโจทก์ในครั้งนี้เลยนะครับ ก็โอ้โหนะครับแสดงว่าสำคัญมากปากนี้นะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจลุงพลป้าแตนนะครับ ขอให้นะครับ สู้ๆนะครับผมนะครับ ส่วนที่ปรากฏชัดวันนี้นะครับที่ถูกแซวกันนะครับว่าโอ้รอนายซอ นะครับผีในซอสิเพราะว่ามีคนบอกว่าตายไปแล้ว <laughs> นะครับก็แซวกันนะว่า ในซอนะในซอจะมากลับคำไหม <laughs> นะก็ไม่มีนะครับนะ โอเคนะนำซีดีมาก็ได้นะครับผมนะสรุปอีกครั้งนะครับก็มีขอบคุณนะครับแม่บ้านนะครับทีมทนายลุงพลนะครับ ท่านก็ไปซื้อเตรียมกับข้าวขนมนมเนยนะครับไว้กับทีมทนายนะครับซึ่งน่าจะออกมาดึกออกมาแล้วก็ไม่มีการแถลงใดๆแน่วันนี้นะครับก็ติดตามวันพรุ่งนี้นะครับว่าจะมีเพิ่มไหมนะครับ เพราะว่าที่เมื่อกี้นะครับหลังบ้านทีมทนายบอกว่า3วันน่าจะไม่พอเพราะว่าทางนู้นได้โทรมานะครับมีการเลื่อนแน่นอนโอ้ปากนี้ต้องระดับเซียนนะระดับผู้เชี่ยวชาญนะแน่นอนนะครับ ก็เป็นกำลังใจลุงพลป้าแตนทุกท่านนะครับก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเนาะนะครับ รอวันนี้นะครับอาจจะไม่มี การแถลงแล้วก็น่าจะเลื่อนไปพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะครับสู้ๆนะครับทุกท่านนะครับพรุ่งนี้มีข่าวดีแน่นอนครับดีดีกว่าดีดีกว่าดีไปเรื่อยๆนะครับผมนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ